สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามช่องให้หนูด้วยนะคะ พี่ขาสนใจพระองค์ไหนไม่ชัดยังไงรบกวน add ไลน์มาที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะพี่ขานะคะ วันนี้ได้ภาพถ่ายมานะคะ พี่ขาเป็นของหลวงปู่สุขค่ะนะคะ วันนี้ไปบ้านคุณลุงมาค่ะพี่คุณลุงเอาภาพมาให้ก่อนเลยค่ะ พี่ขานะคะ ตามภาพนะคะ พี่ภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ขานะคะ จะเป็นภาพถ่ายหลวงปู่สุขนะคะ พี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ พี่เป็นแบบตั้งอย่างนี้เลยนะคะ พี่ขาอันนี้หนูคิดราคาไม่แพงค่ะ พี่หนูขอไว้ที่800 บาทพอค่ะ ภาพถ่ายนี้หนูขอไว้ที่800 บาทนะคะ พี่นะคะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาเป็นภาพถ่ายหลวงปู่สุขด้านล่างจะเขียนว่าหลวงปู่สุขนะคะ พี่เป็นแบบตั้งอย่างนี้นะคะ เป็นแบบตั้งอย่างนี้นะคะ พี่ขาไม่ใช่บานพับนะคะ พี่เป็นแบบตั้งค่ะพี่ขานะคะ สนใจยังไงนะคะ พี่ภาพไม่ชัดยังไงนะคะ พี่ขา add ไลน์มาที่เบอร์โทร 084-065-9180 นะคะ พี่ขานะคะ ภาพถ่ายหลวงปู่สุของค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทจ้ะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ พี่ขาพร้อมโอน800 บาทถ้วนจ้ะอันนี้คือสภาพด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่หนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะ หนูเองได้มาสภาพนี้เลยค่ะ พี่ขานะคะ พี่ดูความเก่าของไม้นะคะ พี่ดูความเก่าของไม้นะคะ พี่ขานะคะ ชุดนี้นะคะ พี่ขาภาพถ่ายหลวงพ่อสุขหลวงปู่สุขเนี่ยค่ะ ใต้ฐานไม้จะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่มองยากนิดนึงนะคะ พี่ว่าเพราะบานมันบานใหญ่ค่ะ พี่ บานใหญ่อยู่จ้ะอันนี้ค่ะพี่ขานะคะ ตามภาพเลยนะเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูด้านหน้าอีกทีนะคะ พี่นะคะขอไว้ที่850 บาทรวมเก็บปลายทางจ้ะ นะจ๊ะ เป็นภาพถ่ายหลวงปู่สุขนะคะ พี่ภาพเก่าๆกรอบเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะ พี่ขานะคะขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยจ้ะพี่จ๋าโอเคนะคะ พี่เดี๋ยวหนูมาดูองค์เล็กกันต่อเลยจ้า ปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะพี่ อันนี้เขาบอกว่าเป็น ตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่า นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ใหญ่ๆเลยค่ะพี่ นะคะ ตามภาพนะคะ เป็นหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่านะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขานะคะ ตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่าสนใจยังไงภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะพี่ ขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับตะกรุดดอกนี้จ้ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นปิดตา เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมพร้อมตะกรุดมีหมากทุย หมากทุยไหม มีหมากอะค่ะพี่มีหมากมีผ้ามีเชือกอย่างเงี้ยค่ะพี่ตามภาพนะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาสำหรับชุดนี้จ้ะ เนี่ยค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่สนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขานะคะเป็นพระปิดตาพร้อมเบี้ยแก้นะเป็นขอโทษค่ะเป็นพระปิดตาพร้อมตะกรุดอย่างนี้นะคะเป็นเซตด้านในอย่างนี้เลยค่ะพี่ขา600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมดอกนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะตะกรุดหลวงพ่อเดิมพร้อมห่วง2ห่วงอย่างนี้นะคะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาสำหรับตะกรุดหลวงพ่อเดิมดอกนี้นะคะพี่นะคะสนใจแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่สำหรับตะกรุดหลวงพ่อเดิมดอกนี้จ้าส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบตะกรุดหลวงพ่อทบดอกนี้นะคะพี่ขาเก่าๆอย่างนี้ตามภาพเลยนะคะดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะพี่นะคะ เนี่ยค่ะ700 บาทจ้ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าตะกรุดหลวงพ่อทบดอกยาวดอกนี้จ้ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาคุณลุงบอกว่าเป็นสร้อยหลวงพ่อเดิมนะคะพี่มายาวอย่างนี้เลยค่ะเป็นสร้อยยาวนะคะพี่นะคะ หลวงพ่อเดิมค่ะพี่ นะคะ เป็นสร้อยเป็นตะกรุดอย่างนี้นะคะเป็นตะกรุดแล้วก็มีลูกตุ้มๆอย่างนี้ค่ะพี่ ตะกรุดเดี๋ยวหนูนับให้ว่ามีกี่ดอก2 4 6 8 10 12 14 16 16 ดอกจ้ะ16 ดอกนี้ขอไปที่ 1,000 บาทจ้ะ เป็นสร้อยหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นสร้อยพร้อมตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ค่ะเพราะว่าแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่นะคะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ขานะคะแล้วก็จะมีเป็นภาพหลวงพ่อเดิมอย่างนี้อยู่ในกล่องอย่างนี้อีกนะคะพี่นะคะอยู่ในประหลอดอย่างนี้อีกนะคะเนี่ยค่ะพี่เซตนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ยาวอยู่ค่ะพี่ยาวอยู่นะคะพี่ขาสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะพี่ขานะคะเซตนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นสร้อยหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะ เป็นสร้อยหลวงพ่อเดิมค่ะพี่เรียงแป๊บนึงนะจ๊ะ นะคะแล้วก็ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้หนูได้มาถุงผ้าอย่างนี้เลยนะคะพี่หนูจะได้ถุงผ้าอย่างนี้เลยเขาจะเขียนว่าวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ถุงผ้านี้ด้านในจะมีอันนี้ค่ะพี่เนี่ยค่ะ ได้มาทั้งแบบนี้เลยนะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้เลยนะคะบอกไว้ก่อนเลยค่ะพี่นะคะเป็นพระกิ่งค่ะพี่เป็นพระกิ่งตามภาพเลยนะคะพี่นะคะกิ่งเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ขานะคะใช่หลวงปู่โต๊ะไหมคะถ้าอย่างนี้ค่ะวัดประดู่ฉิมพีกิ่งนี้ขอไว้ที่600 บาทพอค่ะ นะคะแม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะคะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะได้พร้อมผ้าถุงผ้าอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะแล้วก็พร้อมกิ่งอย่างนี้องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาสำหรับพระกิ่งองค์นี้นะคะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะเนี่ยค่ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะ ด้านหลังจะเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ตามภาพเลยเนาะเพราะว่าแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้จ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าเพิ่งได้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยจ้ะเป็นตลับสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะคะเป็นตลับสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะคะพี่ขานะคะจะมีปลายมีตะกรุดพร้อมใบคาถาอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นตลับสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะจ๊ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่แป๊บนึงใส่ถุงก่อน ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อะไรวะ25ศตวรรษไหม นี่มาพร้อมกล่องอย่างนี้จ้ะพี่25ศตวรรษมาพร้อมกล่องอย่างนี้นะคะพี่ขาชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทจ้ะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทนะคะพี่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะด้านในก็จะเขียนอย่างนี้นะคะพี่ขาพระ25ศตวรรษจ้ะพ.ศ. 2500จ้ะ แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่ขาถ้าลูกค้าปิดไปแม่ค้าก็จะให้พร้อมกล่องมาเลยค่ะ ปรับแป๊บนึง เนี่ยค่ะ แม่ค้าก็จะให้พร้อมกล่องมาเลยนะคะพี่ขา25ศตวรรษนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญ25ศตวรรษองค์นี้นะคะพี่ สวยงามมากเลยค่ะพี่ขานะคะจมูกโด่งๆเลยค่ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่แม่ค้าก็ได้มาอย่างนี้นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่นะคะ จะได้เป็นกล่องอย่างนี้ไปเลยนะคะแม่ค้าใส่เป็นกล่องอย่างนี้ไปเลยค่ะ700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะพี่จ๋าจะเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะจะเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะจ๊ะพี่จ๋านะคะจะมีพศให้เห็นชัดเจนเลยค่ะพี่เล่มเล็กค่ะพี่ขาเล่มเล็กไม่ใหญ่มากนะคะพี่ขานะคะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมค่ะพี่สวยงามมากเลยค่ะพี่ขาเล่มนี้พกพาได้สะดวกสบายนะคะพี่เนี่ยค่ะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่สำหรับมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมเล่มนี้จ้าเอาต่อไปมาดูที่เหรียญกันต่อกันเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญกลมพ่อกลวยค่ะพี่จะเป็นเหรียญกลมพ่อกลวยนะคะพี่มีรอยจานองค์นี้ขอไว้ที่500บาทพอจ้ะ เหรียญกลมพ่อกลวยเหรียญนี้นะคะแม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยจ้าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาขอไว้ที่600บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อเดิมเลี่ยมพลาสติกอย่างนี้นะคะขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นเหรียญปู่ไข่ แป๊บนึงจ้ะพี่ เนี่ยค่ะ องค์นี้จะเป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะพี่ค่ะเลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังอย่างนี้นะคะ องค์นี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาสำหรับเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้า ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาขายตามสภาพนะคะ พี่แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะพี่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปค่ะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทค่ะเริ่มจับขอบอย่างนี้นะคะ พี่เป็นพระเริ่มจับขอบอย่างนี้นะคะ แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อกันค่ะพี่ขาพ่อกันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ นะคะ พี่ตามภาพนะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อกันจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นนางกวักหนูไม่แน่ใจว่านางกวักหลวงอ๋อเขียนว่าหลวงพ่อโบยเป็นหลวงพ่อโบยนะคะ พี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อโบยจ้าส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อกระไหลทองนะคะ พี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อกระไหลทองค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหุ้มกระเช้าอย่างนี้นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ นะคะ พี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหุ้มกระเช้าค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม เป็นขอบฟันเฟืองขอบเหรียญบาทอย่างนี้นะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ พี่เป็นขอบฟันเฟืองนะ ขอบเหรียญบาทอย่างนี้นะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นหลวงพ่อโมค่ะพี่หลวงพ่อโมนี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อโมแม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อโมจังหวัดชัยนาทจ้าส่วนองค์นี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ พี่เหรียญนี้ขอไว้ที่500 บาท500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาเหรียญเก่าๆโบราณไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนอันนี้เจ้าของเก่าบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ นะคะ เป็นของหลวงพ่อเดิม อันนี้ขอไว้ที่500 บาทพอค่ะ เป็นประหลัดขิกค่ะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้ค่ะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ปิดตาปู่นาคมีรอยจานด้วยนะคะพี่มีรอยจานและมีรอยลงทองอย่างนี้ตามภาพเลยนะคะ พี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่ออีค่ะพี่ขอไว้ที่500บาทค่ะ เหรียญหลวงพ่ออีนี่ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่ออีค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทิมฝังตะกรุดอย่างนี้นะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทพอค่ะ นะคะด้านหน้าจะมีตะกรุดอย่างนี้นะคะหลวงปู่ทิม500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเบี้ยแก้เชือกถักไม่ทราบที่นะคะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะเบี้ยแก้เก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ขานะคะหนูขอไว้ที่700บาทค่ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาสำหรับเบี้ยแก้เก่าๆไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญอาจารย์เขียนว่าเหรียญท่านอาจารย์เอี่ยมค่ะพี่เป็นเหรียญอาจารย์เอี่ยมนะคะพี่ขอไว้ที่600บาทจ้ะ เขียนว่าวัดสะพานสูงนะคะพี่ขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญอาจารย์เอี่ยมค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปู่เอี่ยมค่ะพี่ปู่เอี่ยมนี่ขอไว้ที่700บาทจ้ะ เนี่ยค่ะปู่เอี่ยมนี่แม่ค้าขอไว้ที่700บาทนะคะพี่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาชีโบพิมพ์กบค่ะพี่ขาขอไว้ที่500บาทค่ะ เนี่ยค่ะพี่ปิดตาชีโบพิมพ์กบนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อปานเป็นเสือ2ตัวนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ หลวงพ่อปานนี่เป็นเสือ2ตัวนะคะพี่มองดีๆนะคะอีกตัวหนึ่งหันหลังค่ะพี่อีกตัวหนึ่งจะหันหลังนะคะพี่ขานะคะองค์นี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อปานจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นดาวหลวงพ่อพินะค่ะพี่ขาขอไว้ที่600บาทจ้ะ นะคะดาวหลวงพ่อพินะค่ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ เก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้จากที่เบอร์โทร081108ขอโทษค่ะ0840659180ค่ะพี่นะคะ เป็นของหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขา600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ องค์นี้เหมือนกันนะคะพี่ขาหนูไม่แน่ใจว่าพระอะไรนะคะพี่นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เก่าๆโบราณอย่างนี้นะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่600บาทจ้ะ เป็นพระโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่เหมือนมีนั่งอยู่2องค์3องค์ไม่รู้ค่ะพี่นะคะ ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงค่ะพี่ขอไว้ที่600บาทจ้ะ เหรียญปู่สุดวัดกาหลงนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จบุญนาคนะคะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ สมเด็จบุญนาคค่ะพี่ตามภาพนะภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่นะคะเป็นสมเด็จบุญนาคเก่าๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ขาโอเคนะคะพี่ถ้าเกิดว่าสนใจองค์ไหนนะคะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์หาหนูได้นะคะพี่ที่เบอร์โทร0840659180ค่ะพี่ขา EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ